วันนี้จะมาเปิดการ์ด FIFA ออนไลน์สามนะครับ โดยที่มีผู้ขอรับคำท้านะครับ คือคุณเบส แล้วก็คุณอาร์มนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห คนนี้นะครับ สองคนนี้ เขาก็ได้ท้าดวลกับผมว่าถ้าผมเปิดสาม ID เนี่ย ถ้าไม่ได้ เอ็ก ไอ เลยหรือตำนานเลยนะครับ จะให้ผมโกนหนวดครับ แต่ถ้าผมเปิดได้ เอ็ก ไอ หรือตำนาน อย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเลยนะฮะ
โอ้ยคิดไม่ได้
<laughs>
เอาเปิดให้มันมาก่อนเถอะ
ก็คือเขาก็จะโกนผมเลยนะครับ สองคนนี้
เดี๋ยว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  skinhead skinhead อย่าใช้ว่าโกน
เอา skinhead เหรอ โอ้
เออ
อ่า skinhead ก็ได้นะครับ แบบแบบหัวปลาดุกเลยนะครับ ไถไถข้าง เฮ้ย
แต่พี่อะ
ฮะ
พี่โกนหนวดใช่ไหม
โกนหนวดเลยครับ
กดคิ้วด้วย
<laughs> โกนคิ้วบ้าอะไร
โกนหมดเลยนะตั้งแต่ปากเนี่ยคางเคิงหมดเลยนะหมดเลยนะเฮ้ยเอาคุณเบสโกนผมไปทั้งหัวนะพี่
เฮ้ย
เออ
skinhead ทั้ง
อ่า
หน้านี่ต้องใส่กิ๊กนะ
หัวเลยนะ
ใส่กิ๊กเลยนะแบบเหมือนเด็กไง
เฮ้ย
baby face baby face
แล้วแบบมีซูมใกล้ๆด้วยนะว่าเดียนี่เดียแล้วนะถอนนี่เกี้ยเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซูมซูมให้
เออ ให้เลือกให้เลือกถ้าไม่มาให้เลือกว่าจะโกนหนวดหรือไม่แปรงฟันสามวัน
เดี๋ยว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 ก่อนก่อนที่จะตกลงกันเนี่ย มีใครอยากจะย้ายข้างนะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเอาเนี่ย
เอ้ย พวกแกคิดว่าพี่ไม่ได้กันเลยเหรอวะ
เนาะยาก ถึงแม้คลิปที่แล้วพี่จะได้ก็พี่ก็นั่นแหละคลิปเดียวแหละ
ไม่ผมอยากตัดผม
เฮ้ย ไม่ใช่หรอมั้ง อ่ะ เริ่มเปิดดีกว่า ไอดี
อ่ะ
แรกเลยนะครับ นี่เป็นไอ
การ์ดอะไรเนี่ยเอาเพียวการ์ดไปไหนเนี่ย
ดี ฮะ ก็
เอาการ์ดไปไหนพี่
ล็อกอินจากมือทงมือถือเนี่ยเอาหมดอะ
อ๋อการ์ดเวลการ์ดเวล
การ์ดเวลด้วยนะครับตอนนี้
บอก บอกเขาเขาจะได้รู้อัพจะเวลห้าเอ็ด
กดมือครับ กดมือผมไม่เคยปั๊มครับ
เฮ้ย
กดมือ
พูดอย่างเงี้ยแม่งมีเลสอะไรตลอดอะ
เอาไปไหนกดกดมือโหลดโปรแกรมอะไรครับ
โอ้ ดูนิ้วครับนี่นี่นิ้วครับนี่เกมเมอร์ครับ นิ้วเกมเมอร์ต้องแข็งครับเห็นไหมฮะ โอ้กดนิ้วอย่างเดียวเลยเมื่อยเลย อ่ะเปิดก่อนนะ แล้ว พี ซี เถื่อนของไอ้อาร์มจะอยู่หรอวะ
เฮ้ยใครบอกพี่เถื่อน นี่ก็พูดไปเรื่อย
โอ้ไปแฮกจากกาลีน่ามา โอ้
เฮ้ย ไปเรื่อย
ใช้ฟรี
มันจะเรียกพีซีเรียกพีซีบ้าน
อ๋อ พี ซี บ้านใช่ไหมเออ
เออ
เออ
บ้าน
พีซีก็คอมไงคอมบ้านเออ
ที่
เออเขาคอมพิวเตอร์ พี ซี ไงเออ
คอมเถื่อนอะไร
เออ
ซื้อมาจากเคสของกาลิน่าใช่ไหมล่ะเออเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าจาก เค ซี เซเว่น เลยแหละ บินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราพูดอย่างนี้จะโดนข้อหาว่าหมิ่นประมาทนะเว้ย อ่ะเปิดต่อครับ
เดี๋ยวแมวพี่
ผมไม่ได้เกี่ยวครับผมไม่ได้ไม่พูด
แมวพี่ก็โดนแบนแล้วช่างมัน
เขาเห็นหน้าใครคนนั้นนะพี่
แมวพี่เดี๋ยวก็โดนแบนแล้วช่างมันละไม่เกี่ยวกับผม
เฮ้ย เฮ้ย มาให้พ่อดีใจนะลูก
ผมเปิดมาตำนานชัด
โอ้โห เฮ้ยแต่ท็อปสามสิบเขาก็เคยได้กันไม่ใช่หรอ
เฮ้ยซื้อที่อ่ะ
ได้ได้
ได้แต่เปอร์เซ็นต์น้อย <laughs> โอ้ ครับเรายังมีโอกาสครับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอาจจะเป็น ไอ ดี ที่
สุดท้ายครับ
เปลี่ยน
ก่อนเปิดไอดีก็ไปซื้อมีดโกนหนวดมาเลย
เปลี่ยนชีวิตเนี่ย
ยินเล็ดยินเล็ด
จัดไปไอ้หนูโอ้ยเดี๋ยวไปยอปิโลเฮ้ยทำไมไม่มาไอ้ไงวะ เฮ้ยลามอสมาอีกแล้วเฮ้ยคาซิยัส
แต่เป็นเฮ้ยแหมแต่เป็นเฮ้ย
ริบารี่ อือหือเดียโก
มาตัวแล้วนี่เฉียดล้านบ้างไหมเนี่ย
้ อืม
นั่นน่ะทีมหลักอะ
เออตั้งถูกกดทิ้งดิ
นี่มันอะไรวะเนี่ย ไก่ชัดๆ
ได้เดี๋ยวก็ปั๊มใหม่แล้ว
ปั๊มอะไรบอกกดมือ
เอาละ
เออ
ไม่เห็นบอกอะไรจำลองหลีกพันอันหมดแป๊บเดียวอะไร
อะ อ๋อมันบั๊กบั๊กเซิร์ฟแม่งหน่วงบั๊ก
เออ
คำถามว่าอะไรอะไรจะกดได้ทีวันไหนวะอะไรอย่างงี้
อะไรนะ
ไอโปรไปวันเดียวยังใช้เกลี้ยงเลย ดีไม่ไปถาม จี เอ็ม
มันมีโปงมีโปเหรอวะ เออ
เอ้ย ทำไมจำลองหลีใช้ไม่ได้
บ้าอันนั้น เด็กในร้านถามโอ้โหปิโล มึงมาสัก เอ็ก ไอ โอ้โห ใบนี้แหละ
ไอ้ล้วน
อือหือ
ไปครับ
ๆไอ้ล้วน
ยินเลทมาครึ่งครึ่งครึ่งด้ามแล้วพี่
ครับมาพบกับ ไอ ดี ที่สองนะครับวันนี้ ถ้าผมเปิดไม่ได้ เอ็ก ไอ หรือตำนานนะครับจะทำการโกนหนวดนะครับในวันพรุ่งนี้ทันทีแล้วก็ จะเอามาแปะ ไว้หลังคลิปนะครับ
กำเนิดกันคราว
แต่ถ้า ผมชนะ
โอ้อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดออกมา
หวังแรงๆอะ
เออเปิดคลิปเปิดเวลาคลิปเขา
คุณเบสกับอาร์มนี่นะฮะอยู่หลังคลิปเลยครับคินูลีฟนะฮะหรือ
ได้
หรือเขาเรียกว่าส่งอะไร กะลาครอบ
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่
นะใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง
อ่า
อ๋อไม่ใช่
อย่าง
ลอง
นั่นแหละ
ไม่ใช่โอเคโอเค
ลองหวีป่ะ
อืม
skinhead skinhead
skinhead นะครับ
เปิดมาเปิดมาเปิดให้ดีใจอันอื่นก่อนก็ได้อะ
อ่ะ อันไหนก่อนเนี่ย อ่าอ่าดีใจก่อนนะครับ
เปิดให้ดีใจไปก่อนนะ
มา
เดี๋ยวก็ไม่ได้ละเปิดดีใจก่อนนะ
เผาหัวเรียกว่าเผาหัว
นี่หัวหัว
ไอ้โรแบร์ปีแรสมาไงวะเนี่ย
เครื่องดีเซล
รีเจนรีเจน
เอ้ย
ไหนวะมีการ์ดทำไมไม่มี top สิบวะ
เลเวลไม่ถึงมันจะมีป่ะ
โอ้โห โอ้โหเลยวานอีกทีขอแสงใหญ่ๆโอ้โห
อ๋อแสงใหญ่ๆแสงใหญ่ๆเป็นไงวะพี่
แสงใหญ่แบบบุ๊บม่วงเลยนะไม่ต้องสีทอง หมดยังวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนว่าการ์ดมันน้อยวะ
โอ้โห
พี่แอบเปิดเปล่า แววมาแล้ว
อะไร
น้อยการ์ดนี่หรือหนวด
เออ เออ
เดิน
การ์ดหรือหนวดน้อยเนี่ย้
เอ ยบ้าเปล่า
ก็พี่คิดดูพี่เปิดใบหนึ่งก็รู้ค่อยร่วงทีละเส้นนะ
ถ้าไอ้นี้สองหมดนี่หนวดตรงตรงใต้จมูกนี่คือถือว่าไปนะสองสองเส้นนี้
ฮะ
สองข้างที่ไปเลยนะ
เฮ้ย มันต้องมีความเชื่อไว้คนเราโอ้โหมันไม่น่าเต็มเลยโอ้โห เปิดเลยครับปุ๊บ ปุ๊บแม่
เออหาแสงเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ทำไมไม่ ไอ้ไอวะ
พี่ต้องลุ้นจากตรงนี้แหละผมบอกให้
โอ้ ยใช่ก็มันลุ้นสุดท้ายอะ
ไอ้เท่าสามสิบเนี่ยแหละ
พี่ก็ลุ้นผมก็ลุ้น
กี่ใบอ่ะ
เฮ้ย
ใกล้ๆเขา
อีโกอิน
เขาใกล้ห้องน้ำไปทุกทีแล้วนะ
<laughs>
ตอนนี้เขาใกล้เซเว่นก่อนตอนนี้ตอนนี้มันมันเดินออกจากบ้านแล้ว
อาเจโร่ ไอ้กูโกนไม่ได้ต้องต้องไปจ้างเขาโกนอีก
เดี๋ยวไปถึงเซเว่นแล้วตอนนี้
เอาแบตเตอรี่ไถทีเดียวจังหวะนี้
ไม่น่ารอด
<laughs> โกนตอนนี้
เหลือกี่ใบสิบใบ
ตอนนี้มีเลือด <laughs> ไหน จี เอ็ม โกงเหรอเนี่ยการ์ดมันน้อยลงวะฮะ มันน้อยลงเรื่อยๆเฮ้ยจังหวะนี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เชื่อพี่เดี๋ยว
ทีหลังเอ็กไอ
จุดขนาดพี่คือ
เฮ้ย
top สิบอะเชื่ออาดิไอ้พวกนี้เปิดเปิดไปเถอะ
โอ้โห
เดี๋ยวแค่แม็กคือไอ้หลักพี่อะ top สิบไปเดียวพี่อะ นั่นแหละ
ความหวังสุดท้าย
แต่คือจุดเดียวแหละที่มึงเอาก็รู้เหมือนกันแหละ
เฮ้ยมันมันคือไพ่ตายเลยนะเว้ยเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดไปแล้วที่ไม่ต้องรู้หรอกใช่อดีตเปิดไปเลย top สามสิบอะ
โอ้โหเต็มอีกแล้ว ไหนวะโอ้โห
ไปหมุนแค่นั้นบอลก่อนไหม
มันมีด้วยเหรอ เฮ้ย
เอาทุกทางอุ้ย
โอ
พยายาม้ทุกทางอ่ะแบบให้
ย
เดี๋ยวเวลา
โอ้โหเฮ้ย
ท็อปสามจะไม่มีแสงอีก
อืม อืม
เริ่มมือนี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวคันมือใหญ่ไปซื้อไปยี่ตัวแล้วว่างั้น
<laughs>
เดี๋ยวจะไปตัดผมแล้ว
โอ้ อันไหนเด้อ เอาไปใช้เด้อดีกว่าซามูเอลไอ้บ้า
สปอนเซอร์หลักของรายการช่วงนี้นะครับกินเล็ด
<laughs> เฮ้ยบ้าเดี๋ยว เขามาทวงในยอดวิวเยอะ โอ้โหแล้วก็จะตัดคลิปยังไงว่าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย เปิดยาวเลย
เก้าใบ
นะ
หลอก user เข้ามาได้ เอ็ก ไอ
ได้แน่แน่แม่งอร่อยด่าเลย
ได้แน่ๆ
โอ้
เอ็กไอไอ้จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้อาไม่อาไม่ดูอาไม่สนใจในการที่พี่เปิดตอนนี้เนี่ย
เออ
รอ top สิบพี่อะพอมีลุ้นนิดนึงอะ
เฮ้ย อันนี้ก็เปิดทีละใบแล้วกัน
โอ้โห
โอ้ ยังจะเติมทีละใบเอ๋
มีตีสี่อ่ะอาเซนเต็ม
คนเรา
เอา
อีกแล้ว
อะไรเมื่อเต็มเยอะเอิ้งวะ เออ
เอ้ยใช่ไหมพี่เปิดกี่ใบ
ตอนนั้นเปิดตั้งสี่ห้าใบ
เฮ้ย
สี่ใบสี่ใบ
ก็มีโอกาสหมดแหละใบเดียวอะ top สิบนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
สุดท้ายโอ้โห
ตอนนี้ดวดดวดใต้จมูกสองข้างเนี่ยหมดแล้วตอนนี้เหลือตรงคางแล้ว
คือหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้เหลือแถวคางแล้วถ้าไอดีได้นี่คือไปอะ
โอ้โห
ขานี่ไปแล้ว
เดี๋ยวดูคลิปคลิปหน้าครับคลิปหน้าเอาจริงครับ ครับพบกับ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคุณเบสคุณอาร์มนะครับที่ท้าผมเอาไว้นะครับ ระวังให้ดีนะครับจะตัดผมทรงคินูลีฟนะครับ
อยากจะกล้า
โดนแน่โดนแน่ ใครโดนวะ
ตอนนี้นี่หนวดคุณโยนี่หายไปประมาณตรงใต้จมูกนี่หายไปสองฝั่งแล้วนะครับ
อ่ะพร้อม
เอาเอาเอาเลิกเอาชัยอะพี่
ไอ้เอาเปิดเปิดเปิด
อ้าว
โอ้เต็มเต็ม
เฮ้ย
เออ
อ่างแล้ว
จางอยากจะ
แล้วก็ย่อเอาก็ย่อเอา
เปิดเด็กไอของจริงนะ
เฮ้ยกูก็มองเห็นดิ เปิดเลยไม่ต้องรู้ เฮ้ย
อย่า อึ้งโคตรช้าเลย เรียบร้อยเมียจำหน้าไม่ได้
เอ๋
เออ
เดี๋ยวพวกเองจะรู้เดี๋ยวพวกจะรู้
เอา ไม่เกินห้าแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองเห็นหัวแล้วจะรู้เอาดึงยังไงวะ
เย้
ฟิลิปลาม
พวกเองเห็นหัวจะรู้ เห็นหัวจะรู้จังหวะนี้เอาเฮ้ยตรงไหนวะ เห็นหัวหรือยังครับ
ดู ดู stat ก็พอแล้ว
อ้าวเห็นเห็นจะแตกแล้ว
ไปดูว่าขวาแล้วจบเลยถ้าไม่ใช่แปดสิบอ่ะ
โอ้
แต่ยังไม่เกินแปดสิบเลย
ไม่ใช่แปดสิบอ่ะ
ไหน ไหนวะเห็นเหรอ
เดาเอา
นี่นี่นี่
ไอ้บ้า เน่
แปดสิบ
แปดสิบ ลูนี่ ว่าแล้ว ลูนี่ เอ็ก ไอ พี่มีอีกใบหนึ่งพี่ได้ลูนี่ เอ็ก ไอ นะ
ไอ้ห่าเอ้
ได้รู้ที่ครบปียังเนี่ยได้ครบปียังเนี่ย
ย โอ้โห
ศูนย์หกศูนย์
เฮ้ยคลิปที่แล้วก็เนี่ยลูนี่แต่ว่าลูนี่เอ็กไอพี่
แปดหนึ่งศูนย์ไกล
นั่นมันมาทำไมตัวแค่นี้วะเนี่ย นะครับผมขออยู่ทีมของคุณแม่ครับ
เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
โอ้โหครับนี่คือความพยายามทั้งสอง ID นะครับกดจนมือหงิกนะครับทั้งพัน พันกว่าอันนะครับ
โอ้ยกดเองเลย
เอ่อตอนที่ จี เอ็ม เขาบอกว่า
เองตอนแรกอ่ะตอนตอนแรกกด
รี ตอนที่จีเอ็มบอกไงเออ
กดตอนแรกอ่ะ
จี เอ็ม เขาบอกเฮ้ยรีรีตอนไอ้นี่นะวันพฤหัสโอ้โหพันกว่าใบเลยครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางทีแบบนอนแบบนี้เลยนะนอนแล้วมือคลิกไปด้วยโอ้โห
โอ้ คลิกๆเลยพี่
เออโอ้โหตื่นมา
ถุย
ตื่นมานี่มือยังขยับอยู่เลยเนี่ย
ขยับตรงไหน
นะครับวันนี้ผม Yunglo Channel แล้วก็ น้องเบสน้องอาร์มนะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมนะครับกิฟต์อย่าลืมนะครับ
อ่าถ่ายคลิปนะครับเจอแน่ นะครับก็ดึกแล้วอ่าเดี๋ยวไปเจอกัน อีพี
ครับ
หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ